ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม TheeyeTV Gtasan นะ วันนี้ผมจะมาแจกไมค์ วันนี้ผมจะวันนี้ผมจะมาแจกไมค์ครับ ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ build สี่ นะ ที่มันมีปีก แล้วก็ มีปีกดาบแล้วก็โล่แล้วก็ ตอนนั้นแหละนะตอนนั้นแหละ ก็สำหรับวันนี้มันมันแค่ตกแต่ง skin เท่านั้นนะสวยมากนะครับนี่ของผม นะสวยมากนะครับ นี่ตกแต่ง skin นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอไปอันนี้ครับของสตีฟนะครับของสตีฟ อันนี้ของอะไรนะ อุ๊ยโฆษณาอีกแล้วใช่ไหม เห็นนะ อ่านี่อเล็กนะครับของอเล็กนะ นี่มันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะมันมันแค่มีปีกนะอันนี้นะ มันไม่มีนะ อันนี้ก็ไม่มีนะนี่นี่นี่อันนี้ บางตัวมีนะบางตัวไม่มีนะครับ เนี่ย อันนี้มีนะโหอันนี้สวยเวลเลยครับ อ่าอันนี้ไม่มีอ่ะ นี่นะอืมสวยอะสวย นี่นะ อันนี้ก็เอาไปตกแต่ง skin นะ สวยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะดีที่อยู่ ดูกันก่อนนะมันจะครับอ่าเหมือนเหมือนเหมือนหรือเปล่านะ เหมือนครับเหมือน พี ซี หรือเปล่านะผมหมายถึงไอ้นั่นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อะไรเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยเออ นึกว่าผมยังใส่นั้นอยู่นะ อ่าผมนึกว่าผมใส่นั่นนะครับไอ ไอ Freddy Creeper นะเป็น texture pack นะ นะโอเคนะ ดูครับครับเหมือนคอมหรือเปล่านะ เหมือน พี ซี นะผมมาจาก พี ซี นะ ก็ครับเหมือนเดิมนะครับครับเหมือนเดิม นี่ครับครับเหมือนเดิมครับแบบธรรมดานะ ครับเหมือนเดิมนะครับ ครับเหมือนเดิมครับ แก้นี่เอาไว้ตกแต่ง skin นะครับ นะเอาไว้เอาไว้ตกแต่ง skin นะ สวยๆนะ เอาไว้ตกแต่ง skin สวยๆนี่ครับของผม ก็เท่ครับดูเท่มากโอ้ย ดูครับมีปีเดี๋ยวมีปีนะแล้วก็ มีดาบแล้วก็มีโล่นะครับนี่นี่นี่อย่า โอเคครับถ้าทุกคนอยากเล่น เล่นตัวเกมนี้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะโอเคครับโอเคสำหรับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ